อะไรก็ตามนะคะที่เราเจออยู่นะคะไม่ว่าจะเป็น เรื่องการงานนะคะการเงิน การงานแล้วก็ความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเราเจอ เรื่องราวแบบนั้นนะคะ เรา ก็จะคิดวนคิดซ้ำอยู่ตรงนั้นแหละนะคะ เพราะว่า เรามีทางออกเราไม่มีทางเลือกนะคะ แต่สิ่งที่จะทำให้เรา แต่สิ่งที่จะทำให้เรา ผ่านจุดตรงนั้นมาได้นะคะให้เราคิด ตรงกันข้ามค่ะ ให้เราคิดตรงกันข้ามเลยกับ สิ่งที่เรากังวล สมมุติเราเครียดเรื่องเอ่อ การผ่าตัดของพ่อเรานะคะ เราก็ไปโฟกัสตรงที่ว่า พ่อเราปลอดภัยนะคะพ่อของเราปลอดภัย แล้วก็ สุขภาพแข็งแรง อะไรแบบนี้นะคะให้เราพยายามคิดตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราเจอนะคะ ถ้าสมมติเป็นเรื่องการเงินนะคะ ถ้าเราติด เรื่องการเงินเป็นหนี้หรือว่า รายได้ถดถอยเนี่ยนะคะ ก็ให้เราไปโฟกัส ตรงจุดที่ว่า เรามีรายได้ นะคะ ไปโฟกัสตรงที่ว่าเรามีรายได้มากยิ่งขึ้นนะคะเราจะมีรายได้ยังไง มีอะไรบ้างที่ทำให้เรา มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ เราต้องไป โฟกัสตรงนั้นมากกว่านะคะเราถึงจะ มีผลลัพธ์นะคะ ถ้าเราสวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อ ชื่ออะไรคะ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะครูพี่นุ้ยสวัสดีค่ะ นะคะวันนี้ก็ การที่เราคิดนะคะเอาชนะ วิกฤตได้นะคะเราเรา พยายามโฟกัสไปสิ่งไปในสิ่งที่ ตรงกันข้าม กับ วิกฤตตรงนั้นนะคะ อย่างสมมุติว่าเราติดเรื่องการเงินเราก็ไปโฟกัสเรื่อง เราจะทำยังไงให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นเราจะทำยังไงเราถึงจะ มี เงินมากขึ้นนะคะ เราเราต้องคิดแบบนี้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเรายังมาคิดวนคิดซ้ำอยู่ที่เดิมนะคะว่าเราเป็นหนี้เราไม่มีเงิน เรามีแต่รายจ่ายนะคะ ก็จะทำให้เราอะ ยิ่งจิตตกนะคะให้เราโฟกัสไปใน ทางที่เป็นบวกนะคะเราก็จะ นะคะ สิ่งไหนที่ เป็นสิ่งที่เราคิดนะคะสมมติว่าเราคิดบวกนะคะ คิดอะไรก็จะได้สิ่งนั้นนะคะเพราะว่า ถ้าเราคิดบวกเราก็จะได้บวกนะคะ คู่เหมือนดึงดูดคู่เหมือนนะคะถ้าเราคิดลบ เราก็จะเจอแต่สิ่งที่แย่ๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราจะมีรายได้เพิ่มเราก็ต้องเรียนรู้นะคะเราเราต้องเรียนรู้ จากตัวครูนกเองครูนกยูงเองนะคะเมื่อก่อนก็ ไม่เคยคิดว่าจะออกมา ไลฟ์สดได้จะออกมาหน้ากล้องได้นะคะแบบนี้ คือจะกดตรง ที่ไลฟ์สดเนี่ยนะคะก็ไม่กล้าจะกดเลยนะคะเพราะว่ากลัวมากๆตอนนั้นนะคะไม่กล้าที่จะไลฟ์สดไม่กล้าที่จะพูด มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ ครูนกยูงก็ไลฟ์สดมา ทุกวันทุกวันนะคะ แต่มีวันหนึ่ง จะหยุด คือมีเสียงคนรอบข้างนะคะ คือมีเสียงคนรอบข้าง มาบอกกับเราว่าหยุดเถอะหยุดทำเถอะ เรา เราแก่แล้วอะไรแบบนี้นะคะ ตรงนี้ครูนกยูงบอกเลยนะคะว่า เสียงรอบข้างของเรานะ มันเป็นสิ่งที่รบกวนจิตใจเรามากๆนะคะ ถ้าเกิดเราไปโฟกัสตรงนั้นเราก็จะหยุด เหมือนที่ครูนกยูงหยุดตอนนั้นนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ คุณอะไรเอ่ยพิมพ์ชื่อเล่นให้ครูนกยูงหน่อยได้ไหมคะ ค่ะ นะคะถ้าเรายังคิดว่า เราหยุด หยุดจากเสียงคนรอบข้าง นั่นแหละ ครูนกยูงก็เลยคิดว่าเราก็ไม่ได้เคารพตัวเองนะคะ เราก็คิดว่าตัวเองอ่ะไม่ดีพอเราอ่ะ แก่เกินไปเราทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราคิดแบบที่คนอื่นเขาคิดนะคะเราก็จะหยุดอยู่ตรงนั้นนะคะเราก็จะไปต่อไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราอ่ะให้กำลังใจตัวเองนะคะเห็นคุณค่าของตัวเองก่อน แล้วก็รักตัวเองก่อนนะคะก็จะทำให้เราอ่ะ มีพลังนะคะ มีกำลังใจที่จะทำต่อนะคะ จากวันนั้นเป็นต้นมานะคะครูนกยูงก็เลย ตั้งใจเลยว่า เสียงรอบข้างนะคะ มันไม่ใช่ปัญหาของเรานะคะ มันไม่ใช่ อะไรที่จะทำให้เรา หยุดลงได้นะคะ ก็เลยเริ่มนะคะเริ่มที่จะไปต่อจากวันที่หยุดนะคะ ก็เริ่มทำที่ทำมากขึ้นมากขึ้นนะคะ จนจากที่คนน่ะ พูดไม่ได้เลยแล้วก็พูด แบบ ติดขัดมากๆเลยนะคะ คือไม่ได้พูด ได้ขนาดนี้ ก็ได้เข้าไปเรียนกับ โค้ชโอป้านะคะ คอร์สเรียนรู้ว่าการที่เราได้ทำลงมือทำ ในทุกๆวันนะคะ จะทำให้เรา เก่งมากขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คิดอย่างนั้น จากวันนั้นก็คิดอย่างนั้นนะคะ เป็นต้นมาจนทุกวันนี้นะคะ ไลฟ์สดมาเป็นเวลา ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วนะคะ ก็ เกือบเกือบครึ่งปีแล้วค่ะ ก็คิดว่าตัวเองน่ะ เก่งวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครนะคะที่คิดว่าตัวเองน่ะ ไม่กล้านะคะ ไม่มั่นใจนะคะ ไม่ คิดว่าตัวเองน่ะแก่เกินไปอย่าไปคิดนะคะ อย่าไปคิดว่าตัวเองจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ แล้วก็ไม่ต้องไปฟังเสียงรอบข้าง นะคะ ให้ออกมาด้วยความมั่นใจว่าฉันทำได้นะคะ ฉันทำได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็ทำได้นะคะ ทุกๆอย่างมันอยู่ที่ฉัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ฉันคิด มันอยู่ที่ฉันทำนะคะ ครูนกยูงก็เลยให้กำลังใจตัวเองมาแบบนั้น จนทุกวันนี้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คือการคิดแบบ แบบนี้นะคะ จะทำให้เราผ่านวิ วิกฤตตรงนั้นไปได้นะคะ ไม่ว่าวิกฤตตรงนั้นจะแย่สักแค่ไหนนะคะ แต่ใจเรา ให้ใจเรามันแข็งแรง ให้ใจเรามันเข้มแข็งใจสู้นะคะ เชื่อมั่นว่าฉันทำได้ ฉันทำได้ เท่านั้นแหละค่ะ คุณก็จะทำได้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคน